ปี 60 นะครับพระองค์ท่านเอาเมล็ดพันธุ์ให้ผม 19 เมล็ด แล้วก็ให้ลงไปอยู่สกลนคร นะพระองค์ท่านบอกว่าให้อยู่สกลนครจนเกษียณเลย นะอยู่ได้จนเกษียณเลย แล้วเราจะลงไปหาบ่อยๆ แล้วก็พระองค์ท่านมาตอนไหน พระองค์ท่านมาตอนไหนหรือคณะมาคณะก็จะเรียกหาผมเข้าไปพบตลอดเพื่อถามข่าวแล้วก็ติดตามงานครับ
จะมีสักกี่คน ประมาณนี้ครับ เนี่ยพร้อมผสมแล้วครับ
ตัวเมีย
ใช่ จะแดงไหมมันจะสากครับ แดงขึ้นมา คือว่ามันสากแล้วมันจะแดงแบบเต็มที่คือแดงพร้อมผสมเลยครับ
สถานีแรกก็คือสถานีโหระพา ตรงที่เพิ่นปลูกโหระพาเป็นโหระพาอินทรีย์ที่เก็บเมล็ดพันธุ์ สำหรับแจกจ่ายเกษตรกร ต่อไปเพื่อไปขยายและต่อยอดนะจ๊ะ นี่ค่ะเป็นต้นพันธุ์แปลง A ที่อาจารย์บอกว่าเก็บเมล็ดพันธุ์ซึ่ง แปลงนี้เก็บเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ เป็นยอดเหลืองๆอย่างเงี้ยต้นดอกเหลืองๆถึงจะเก็บได้เนี่ยค่ะนับจากด้านล่างขึ้นมา7ชั้นค่ะ
แล้ว
ดอกหนึ่งจะมีอยู่4เมล็ดค่ะ
แกะแค่นี้เอง
แค่นี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ กล้วยนะคะก็จะสามารถ แตกหน่อออกผล
ใช่ใช่
ได้เองนะคะ
มีต้นแคด้วยค่ะ
ค่ะต้นแค
ต้นแคอยู่ด้านนี้ เป็นร่มเงาได้ด้วยนะ
ใช่ แล้วเราก็สามารถนำไปจำหน่ายในชุมชนได้นะคะ ก็เป็นพืชที่ พืชชนิดไหนที่ชอบน้ำเราก็จะปลูกไว้ใกล้พื้นที่ชายฝั่งใช่ไหมคะพี่
ใช่ตัวนี้จะเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ได้อย่างดีเลยเนาะ มีตะข่าตะไคร้อยู่ล้อมรอบเลยค่ะ
ค่ะ ก็นอกจากจะมีพืชไม้ผลก็ยังจะมีไม้ประดับด้วยนะคะ
ข่าตะไคร้อยู่รอบนี้
เพื่อให้เกิดความสมดุลมากขึ้น
ค่ะ
รุ่นแรกก็ประมาณ 8-9 เดือนก็จะเปลี่ยนถ่ายไปรุ่นที่2นะครับเพื่อในการเก็บผลผลิตในการยืนระยะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับก็ประมาณ60วันก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ
วันนี้เราก็มีทริคดีๆในการแยกพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ของกบนะคะ ซึ่งพี่ๆทหารเขาบอกเราว่าถ้า กบตัวเมียจะไม่มีกล่องเสียงนะคะ ส่วนกบแล้วก็เวลาถึงระยะผสมพันธุ์ของเขาอ่ะเขาจะมีตรงช่วง
ปลูกป่า
ครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีของมณฑลทหารบกที่ 29 วันนี้สิ่งที่เรามาในตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าโครงการทหารพันธุ์ดีคืออะไร แต่หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมแล้ว เราได้รู้แล้วว่าทหารพันธุ์ดีคืออะไร สิ่งแรกที่เรารู้ก็คือ 1. เรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดี 2. เรามีพันธุ์ปลาที่ดี และอันที่ 3 คือเรามีการบริหารจัดการพื้นที่ ที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบและแบบอย่างของการทำการเกษตร ซึ่ง สิ่งที่ว่ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คนทั่วไปสามารถทำได้ แต่ว่าพระองค์ท่านสมเด็จ กรมสมเด็จพระเทพท่านได้พระราชทานองค์ความรู้ให้กับน้องๆเหล่าทหารได้ไปศึกษาเรียนรู้ และนำมาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับบุคคลทั่วไปได้ศึกษาเรียนรู้ ก็พวกเราขอน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นครับ